หก วิธีตั้งโปรแกรมสมองใหม่ สร้างพลังชีวิตใหม่จากความเชื่อที่ถูกต้อง การที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง เราอยากที่จะมีชีวิตที่ดีขึ้น อยากมีความมั่งคั่งและร่ำรวย อยากสุขภาพดี ไม่อ้วน อยากที่จะลดน้ำหนัก เราก็จะต้องมาเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความคิด และเราก็จะต้องโปรแกรมชีวิตของเราใหม่ค่ะ ความอ้วนสุขภาพไม่ดี ฮอร์โมนไม่สมดุลจะดีขึ้นทุกๆวัน เมื่อเราใช้เทคนิค หก เทคนิคนี้ไปประยุกต์ใช้ทุกวัน ที่เราอยู่กับความคิดของตัวเราเองค่ะ วิธีที่หนึ่ง พูดย้ำในแง่บวก ห้าสิบ ถึง หนึ่งร้อย รอบต่อวัน การพูดกับตัวเองเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในความสำเร็จทุกด้านของชีวิต รวมทั้งการมีสุขภาพที่ดีตลอดไป ประโยคที่พูดกับตนเองหรือ self-talk บ่อยๆ หรือบางคนก็อาจจะเรียกว่าการโปรแกรมจิตของเราใหม่ค่ะ จะให้ผลลัพธ์ที่ดีเพราะเพียง เจ็ด วินาทีที่สติกลับมาอยู่กับคำพูดที่เป็นมนตราสะกดตนเองได้ คุณจะสร้างความสุขสงบและทุกสิ่งที่ต้องการได้อย่างน่าอัศจรรย์ ให้ฝึกพูดกับตนเองในรูปแบบต่อไปนี้ดูนะคะ แต่งประโยคของตัวเองค่ะ จงเขียนสคริปต์ชีวิตของตัวเราเองนะคะ ใช้คำว่าฉัน ผม หรือชื่อตนเอง เขียนให้เป็นปัจจุบัน คือกำลังเกิดขึ้นไม่มีคำว่าไม่ พยายาม จะ ซึ่งเป็นความหมายด้านลบค่ะ หรือยาก หรือยังไม่เกิดขึ้น แต่งประโยคให้ยาว สามสิบถึงห้าสิบ คำ ที่มากพอที่จะทำให้เกิดสมาธิในการพูด และทำให้จิตนิ่ง ตัวอย่างประโยคที่สามารถนำไปใช้พูดกับตนเอง เกี่ยวกับสุขภาพและทุกด้านของชีวิต เช่น ฉันสวย หุ่นดี สุขภาพกายใจ และจิตมีพลัง มีความสุข ประสบความสำเร็จง่ายๆ เรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ดีขึ้น มากขึ้นทุกๆวัน ฉันมีครอบครัวแสนวิเศษ ทุกคนมีความสุข สุขภาพดีเยี่ยม ส่งเสริมให้ฉันมีพลังกาย พลังใจ เป็นเลิศ พร้อมเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่ดี ทำให้ประสบความสำเร็จได้ง่ายๆ สบายๆ ฉันเป็นคนมั่งคั่งและร่ำรวย ฉันสุขภาพดี หุ่นดี แข็งแรงขึ้นทุกวัน เรียนรู้ได้เก่งขึ้น นำความรู้ไปสร้างผลลัพธ์น่าอัศจรรย์ ทำให้กาย ใจ จิตทวีพลังอย่างสมบูรณ์แบบ และประสบความสำเร็จ ง่ายๆในทุกๆด้านของชีวิต ฉันเก่งในการสร้างร่างกายใหม่ให้สวย หุ่นดี สุขภาพยอดเยี่ยมมากขึ้นทุกวัน นำมาซึ่งความสำเร็จทุกๆด้านของชีวิตอย่างสบายและแสนวิเศษ ฉันรู้สึกสุขใจและซาบซึ้งที่กายและจิตแข็งแกร่ง สดใส ร่าเริง เรียนรู้เก่งขึ้น ทำให้เป็นที่รักชื่นชมของคนที่ได้รู้จักฉัน และเงินทองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันในทุกๆวันและตลอดไป วันนี้ฉันมีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์ สดใส ร่าเริง แจ่มใส สวยงาม สามารถเรียนรู้และทำทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง รวมถึงสิ่งใหม่ๆ ได้ดีเลิศ ยอดเยี่ยม ฉันมีพลังงานที่ดีให้กับตัวเอง รักตัวเองได้มากขึ้นทุกๆวัน และทำให้คนรอบข้างฉันมีความสุขไปด้วย ฉันโชคดี ดูแลตัวเองเก่ง ทำให้หน้าเด็ก ผิวพรรณ รูปร่าง สวยงาม แข็งแรงมากขึ้นทุกวัน ดึงดูดแต่สิ่งที่ดีเข้ามา ทั้งเงินทอง กัลยาณมิตร ความสุข ความสำเร็จ ทั้งแก่ตนเอง ครอบครัว และคนที่ได้รู้จักฉัน วิธีที่สอง จินตนาการให้ชัดที่สุดค่ะ วิธีที่หนึ่งคือเราเราพูดโปรแกรมจิตตัวเราเอง เขียนสคริปต์ให้กับตัวเราเอง วิธีที่สอง ให้จินตนาการค่ะ ว่าฉันเป็นแล้ว ฉันอยู่ที่นั่นแล้ว ฉันได้รับแล้ว สมองมนุษย์มีคุณสมบัติพิเศษต่างจากสัตว์อื่นๆในโลกนี้ คือสามารถมองเห็นภาพในอนาคตได้ และทำให้เป็นจริงได้เสมอ สิ่งนี้เรียกว่าจินตนาการ การเนรมิตร่างกาย สุขภาพก็เป็นหนึ่งในจินตนาการที่เป็นจริงได้ง่ายๆ เมื่อได้ลงมือทำเพียง สาม ขั้นตอน สองจุดหนึ่ง หาต้นแบบที่ต้องการในชีวิต คน สถานที่ สถานการณ์ที่ต้องการ หรืออยากเป็น อยากอยู่ หรือทำให้เกิดกับตัวเอง เพราะความสำเร็จเป็นการลอกเลียนแบบ สมองลอกแบบได้จากพื้นฐานข้อมูลที่เร็วที่สุด ง่ายที่สุด คือภาพที่ต้องการเป็น สองจุดสอง มองเห็นภาพให้ชัดในสมอง สองลักษณะคือ รูปตัวอักษรให้เขียนเป้าหมายสิ่งที่ต้องการออกมาในรูปแบบที่จำเพาะวัดได้ เชื่อว่าเป็นจริงได้ เกี่ยวข้องกับตัวเอง และกำหนดเวลาชัดเจน วาดเป็นรูปหรือหาภาพมาติดไว้ หรือเห็นได้ง่ายในทุกๆวัน แล้วนึกถึงภาพนั้นบ่อยๆ จินตนาการว่ามันเป็นความจริงแล้ว สองจุดสาม สะกดจิตตัวเอง เลือกเวลาที่ทำให้สมองรับรู้ว่าสิ่งที่ต้องการหรือเห็นเป็นภาพที่ดีที่สุดเกิดขึ้นแล้วจริงๆ เวลาที่ดีที่สุดก็คือช่วงที่กำลังจะหลับหรือตื่น ซึ่งสมองมีคลื่นทีต้า เป็นช่วงที่จิตจะอ่อนรับรู้ว่าเป็นจริงได้ง่ายที่สุด สองจุดสี่ ปล่อยวาง เชื่อว่าสิ่งที่ต้องการเกิดขึ้นแน่นอน โดยไม่มีข้อสงสัย เชื่อแบบไร้กังวล ถ้าวิธีนี้ได้ผล ไม่ดีก็หาวิธีอื่น แต่ต้องอยู่กับวิธีการเดิม ให้นานพอ มองสถานการณ์ให้ออก แล้วมั่นใจในสิ่งที่ทำ จากการหาความรู้อย่างต่อเนื่อง การปล่อยวางผลลัพธ์ที่จะสร้างร่างกายให้หุ่นดี สุขภาพดีตลอดไป เป็นการเรียนรู้ร่างกายตลอดชีวิต ที่จะได้ผลที่ดีที่สุดเมื่อปล่อยวางอย่างถูกต้อง เมื่อเราจินตนาการแล้ว ให้เราปล่อยวาง ให้เราคิดว่าเป็นแล้ว ฉันได้แล้ว วิธีที่สาม ฟังเสียงเบาๆ ช้าๆ เสียงที่สามารถทำให้สมองเกิดสมาธิ หรือเคลิ้มจนเข้าสู่ภวังค์ได้ คือคลื่นเสียงที่ทำให้สมองเกิดคลื่นอัลฟา เป็นคลื่นสมองที่พบขณะที่เริ่มง่วง อีกทั้งยังเป็นอีกคลื่นสมองหนึ่งที่ส่งผลให้ภาพจินตนาการคมชัดมากขึ้น การได้ยินเสียงเหล่านี้ในเวลาที่สงบ อยู่คนเดียว หรือกับคนที่รักหรือชอบในสิ่งเดียวกัน จะสร้างจินตนาการที่ดีได้อย่างยอดเยี่ยม เสียงเหล่านี้ได้แก่ ดนตรีคลาสสิก เพลงกล่อมเด็ก บทสวดมนต์ เสียงธรรมชาติ วิธีที่สี่ ทำสมาธิอยู่กับปัจจุบัน การนั่งสมาธิเป็นศาสตร์ที่ทำให้จิตจดจ่อกับสิ่งที่ดีงาม เป็นการสร้างสติ การรู้สึกตัวกับปัจจุบัน ทำให้ความคิดด้านบวกเกิดได้ง่าย สร้างปัจจุบันโดยที่ไม่ทำให้อดีตเป็นตัวถ่วง และไม่หวาดกลัว หรือกังวลอนาคตที่ยังมาไม่ถึง การที่เราทำสมาธิทำให้ได้ผลลัพธ์มหัศจรรย์เมื่อได้ฝึกฝนสม่ำเสมออย่างถูกต้อง จะส่งผลให้เกิดปัญญา ความรู้ใหม่ ที่ดีกับตนเองและผู้อื่นเสมอ การทำสมาธิสามารถทำได้หลายวิธี แล้วแต่ความถนัดของแต่ละบุคคล ตัวอย่างเช่น การนั่งสมาธิดูลมหายใจ เดินจงกรม ทำงานที่รักแบบต่อเนื่องให้เสร็จ จดจ่อกับการขยับร่างกายแบบยืดเหยียด หรือการเล่นโยคะ ก็เป็นการทำสมาธิอย่างหนึ่งค่ะ เพราะเราจดจ่อกับท่าและลมหายใจของเรา วิธีที่ห้า เต็มใจและวินัย ทำให้กลายเป็นจิตใต้สำนึกค่ะ การทำสิ่งเดิมๆ ซ้ำๆ เช่นการฝึกทักษะกินเป็น อดเป็น กิน แอล ซี เอช เอฟ อย่างถูกต้อง Low Carb High Fat อย่างถูกต้อง ด้วยความเต็มใจออกกำลังกายในทุกๆเช้า ทุกๆวัน ไม่ใส่ใจกังวล ทำวันละนิดค่อยๆฝึก ค่อยๆอ่านหนังสือในทุกๆวัน ฝึกการพัฒนาตัวเอง ฝึกฝนตัวเองอย่างต่อเนื่อง ค่อยๆฝึก ค่อยๆฟัง ทำ ปรับ สุดท้ายจะได้ผลลัพธ์อย่างรวดเร็วในเวลาไม่เกิน สามสิบ วันค่ะ หรือใครเคยได้ยินในส่วนของการที่เราฝึกนิสัยภายใน ยี่สิบเอ็ด วัน จนกลายเป็นนิสัยค่ะ และยิ่งถ้าเราฝึกไปเรื่อยๆค่ะ อย่างเช่นการออกกำลังกายนะคะ อย่างเอเองเนี่ยออกกำลังกาย เมื่อก่อนเป็นคนที่ไม่ชอบออกกำลังกายค่ะ แต่เมื่อเราคิดที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากที่จะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ก็เริ่มเปลี่ยนในเรื่องของอาหาร เปลี่ยนในเรื่องของการออกกำลังกายค่ะ ไม่ต้องออกหักโหม แต่ให้เราฝึกออกและออกจนเคยชิน ทุกวันนี้นะคะ เอก็ออกทุกวัน วันละประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ นาที ในทุกๆวันค่ะ ฝึกจนเป็นนิสัย จนเป็นวินัยค่ะ กระทั่งนะคะ ความเคยชินจนกลายเป็นวินัย อยู่ในจิตใต้สำนึกภายในระยะเวลาเพียง สาม เดือนค่ะ เพียงเราเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยี่สิบเอ็ด วันจนถึง เก้าสิบ วัน เราจะกลายเป็นมันค่ะ เราจะตื่นเช้าโดยอัตโนมัติ ถ้าใครลองฝึกตื่นเช้าดูนะคะ จากคนที่เป็นคนตื่นสาย ลองตื่นเช้าขึ้นมา หนึ่ง ชั่วโมง ครึ่งชั่วโมงก่อน ฝึกให้กลายเป็นนิสัย และเราก็จะตื่นเช้าได้ค่ะ เทคนิคสำคัญของการฝึกก็คือจงลงมือทำตามสิ่งที่ได้เรียนรู้ใหม่ ห้าจุดหนึ่ง ทำทันที หลังฟังความรู้จบค่ะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้หรืออ่าน เราได้เคล็ดลับอะไรใหม่ๆมา จงทำทันทีค่ะ ข้อนี้สำคัญมากๆ เพราะกฎธรรมชาติเรื่องการลงมือทำพบว่าคนที่ผัดวันประกันพรุ่ง เมื่อไม่ได้ใช้ความรู้เรื่องการปฏิบัติสิ่งที่อยู่นอกเหนือความเคยชินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ที่ได้เรียนรู้มา ความกระหายหรือความอยากในการลงมือทำจะลดลงอย่างรวดเร็ว และจะเกิดการสร้างข้ออ้างที่จะเลื่อนการลงมือทำไปเรื่อยๆ โดยไม่รู้ตัว ห้าจุดสอง ทำต่อเนื่อง เมื่อได้ลงมือทำสิ่งใหม่ๆในครั้งแรก เท่ากับความสำเร็จเกิดขึ้นแล้ว สาม สิบเปอร์เซ็นต์ แต่คำว่าทักษะเป็นสิ่งที่ไม่สามารถทำให้คงอยู่คล่องแคล่ว คงเส้นคงวาได้ภายในครั้งแรก รวมทั้งทักษะกินเป็นอดเป็น และการกิน แอล ซี เอช เอฟ Low Carb High Fat อย่างถูกต้อง ต้องทำซ้ำอย่างต่อเนื่องให้ได้ สาม สัปดาห์ หรือทำแบบเดิม ยี่สิบเอ็ด วัน จึงจะเริ่มเกิดความคุ้นเคย หรือการอ่านหนังสือ การออกกำลังกาย ทำอย่างต่อเนื่อง การตื่นเช้า ทำอย่างต่อเนื่องค่ะ จนกลายเป็นนิสัย ภายใน สาม เดือน จะเริ่มเห็นผลลัพธ์ชัดเจนเมื่อผ่านไปอย่างน้อย สามสิบ วันค่ะ ถึง สาม เดือนที่ได้ลงมือทำภายใน หนึ่ง ปีจะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ และภายใน สาม ปีจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกายที่ดีเยี่ยม รูปร่างจะดีขึ้น ไม่เจ็บป่วยเลย แถมหน้าเด็กลง สุขภาพแข็งแรงเหมือนอายุลดลงทุกวัน อันนี้ในเรื่องของการทำสุขภาพ ในเรื่องของการทาน การปรับเปลี่ยนการทาน การออกกำลังกาย การดูแลตัวเอง ดังนั้นการลงมือทาน การเปลี่ยนแปลงตัวเอง เพียงวันละเล็กละน้อย ทำให้สุขภาพเปลี่ยนแปลงได้อย่างน่าอัศจรรย์ในระยะยาวแน่นอนค่ะ หรือการพัฒนาตัวเอง เราจะเก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ อ่านหนังสือพัฒนาตัวเองในทุกๆวัน เราจะดีขึ้นในทุกๆวัน ฝึกเราจะเก่งขึ้นในทุกๆวันค่ะ ห้าจุดสาม ทำสม่ำเสมอ เพื่อสร้างทักษะในหนึ่งวัน ปกติคนเราต้องกินอาหารเฉลี่ย สาม มื้อ นั่นคือเราสามารถทำซ้ำได้ถึง สาม ครั้งในหนึ่งวัน กับความรู้เพียงหนึ่งอย่างที่เราได้เริ่มทำ ในกระบวนการฝึกทักษะกินเป็นมีอยู่ สิบสอง ข้อ สามารถทำวันละหนึ่งข้อ สาม เวลา การฝึกกินเป็นอดเป็นแบ่งเป็น สี่ กลุ่ม กินอย่างไร กินเมื่อไหร่ กินทำไม กินอะไร ในแต่ละกลุ่มจะมี สาม ทักษะที่ควรลงมือทำ ให้เราฝึกนิสัยในเรื่องของการทาน การเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเริ่มต้นดูแลตัวเอง เราจะเก่งขึ้น ทำต่อเนื่อง ทำสม่ำเสมอ แล้วจะกลายเป็นนิสัยของเราค่ะ วิธีที่หก ตัดขาดจากสามสิ่งนี้ ถ้าคุณต้องการพัฒนาตัวเอง ถ้าคุณอยากที่จะสุขภาพดี สุขภาพแข็งแรง ไม่กลับมาอ้วนอีก หรือถ้าเรื่องการเงินคุณจะไม่กลับมาเป็นหนี้อีก การเงินของคุณจะดีขึ้น ชีวิตของคุณจะดีขึ้น ท้อ ให้ตัดขาดจากสามสิ่งคือ ท้อ หรือหมดกำลังใจที่จะทำสิ่งที่ถูกต้องเกี่ยวกับการกิน การลดน้ำหนัก การอดเป็น การกินไขมันเป็นพลังงานหลักอย่างถูกต้อง ให้เป็นการออกกำลังกาย ด้วยความรู้สึกด้านลบจากสิ่งภายในและภายนอกที่ได้รับ บางครั้งในการเรียนรู้ลงมือทำสิ่งต่างๆ ให้สำเร็จ เราตั้งใจจะเรียนรู้รับความรู้มากๆ ในเวลาอันสั้น แต่ไม่สามารถทำตามความรู้ที่ได้รับมาทั้งหมด และเห็นผลในวันที่ลงมือทำ ต้องรอผลสะสม และเมื่อเกิดผลแล้ว ทักษะที่พัฒนาขึ้นจะไม่หายไปไหน จะติดตัวเราไปตลอดชีวิต ถอย หรือย้อนกลับไปที่เดิม ไปเป็นคนเดิมที่สุขภาพไม่ดี ไม่มีความสำเร็จ ความปรารถนาในสิ่งต่างๆที่ดีในชีวิต ต้องพึ่งยา ต้องพึ่งคนอื่นในการดูแลร่างกายเมื่ออายุมากขึ้น แม้อายุต้องมากขึ้นทุกวัน ความเสื่อมต้องเกิดกับร่างกาย แต่การกินเป็นอดเป็น กินไขมันให้เป็นพลังงานหลักอย่างถูกต้อง เป็นศาสตร์ที่มีมายาวนานหลายร้อยปี เป็นส่วนหนึ่งของขนบธรรมเนียมต่างๆ เป็นธรรมชาติของร่างกาย ที่จะชะลอความเสื่อมได้ด้วยการกินอาหารจากธรรมชาติ ขอเพียงเรียนรู้เพิ่มขึ้นวันละนิดเกี่ยวกับร่างกายของตนเองและอาหาร เมื่อได้พัฒนาที่ถูกต้องการก้าวต่อไปอย่างมั่นคงการเรียนรู้การลงมือทำ รับรองไม่มีคำว่าการถดถอยค่ะ ของร่างกายเกิดขึ้น ตราบเท่าที่เรารู้เท่าทันกายใจด้วยจิตที่แน่วแน่ ในการดูแลสุขภาพให้ดี เราจะไม่อ้วนตลอดไป หรือในเรื่องของการเงิน ถ้าเรารู้เราฝึกนิสัยจนเคยชิน เราจะไม่กลับไปเป็นหนี้อีก เราจะไม่ถอยกลับเข้าไปสู่ในวังวนของการเป็นหนี้อีกค่ะ เลิก หรือหยุดเรียนรู้สิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นในโลกนี้ โดยเฉพาะโลกของตนเอง เพียงแต่การเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่เราทานเป็น ออกกำลังกายอย่างถูกต้อง การเก็บเงิน การออมเงิน การพัฒนาตัวเอง เราจะไม่ล้มเลิกค่ะ ให้เราเรียนรู้สิ่งที่เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นการทาน การออกกำลังกาย การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอ และหยุดเครียด สร้างสมดุลฮอร์โมน มีน้ำหนักตัวที่ดีตลอดชีวิตได้อย่างแน่นอนค่ะ หรือเรื่องการวางแผนทางการเงินของเรา มีวินัย เรื่องของการวางแผนทางการเงิน เรื่องของการที่เราไม่กลับไปเป็นหนี้อีกค่ะ เราจะไม่ล้มเลิกในเรื่องของการที่เราจะเก็บเงินออมเงิน การดูแลตัวเอง การดูแลสุขภาพต่างๆ เราจะไม่ล้มเลิกค่ะ เราจะไม่มีคำว่าท้อ ถอย เลิกค่ะ เราจะไม่มี สาม คำนี้ และนี่นะคะ ก็คือ หก เคล็ดลับนะคะ ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ วิธีตั้งโปรแกรมสมองใหม่ สร้างพลังชีวิตใหม่ จากความเชื่อที่ถูกต้อง เราจะต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง จากการที่เราโปรแกรมตัวเองใหม่ค่ะ สมองเราเหมือนคอมพิวเตอร์ค่ะ ให้เราโปรแกรมใหม่ค่ะ และให้เราล้างออกบ้างค่ะ สิ่งที่เป็นลบๆล้างออก และโปรแกรมตัวเองเข้าไปใหม่ ในทุกๆเช้า ในทุกๆวันค่ะ แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้น จะเปลี่ยนแปลงเป็นคนที่คุณอยากได้ค่ะ จงหาไอดอลของคุณ ถ้าคุณอยากลดน้ำหนัก คุณหาไอดอลและแปะรูปลงเลยค่ะ ว่าฉันหรือเอาหน้าเราไปใส่ แต่หุ่นเป็นประมาณนี้ เราอยากได้แบบไหน เราอยากมีอะไร เราอยากมีรถแบบไหน เราอยากมีบ้านแบบไหน เราอยากมีไลฟ์สไตล์แบบไหน เราอยากไปท่องเที่ยวต่างประเทศ ประเทศอะไร เราสามารถที่จะจินตนาการสร้างภาพออกมา และทำให้มันเกิดขึ้นได้ค่ะ และนี่คือเคล็ดลับนะคะ ไปปรับและลองใช้กับตัวเองดูนะคะ จงเขียนสคริปต์ชีวิตของคุณเองขึ้นค่ะ และจินตนาการขึ้นมา และนำหกเคล็ดลับนี้มาใช้นะคะ แล้วคุณจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิมค่ะ ฝากไว้นะคะในช่องของโค้ชเอนะคะ ก็จะเอาแนวคิดดีๆ mindset ดีๆนะคะ เอามาฝากกันในทุกๆวันค่ะ ในช่องของโค้ชเอสอนการเงิน การเงินง่ายถ้าคุณเข้าใจชีวิตโค้ชเอ Easy Money